กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็มาบ้านน้อง กระแตพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอีก อ่า เฮือนชานของน้องก็ก่อแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อก่อนหันสาวบัวมาก็ถือว่า เฮือนของน้องยังบ่ได้ก่อเลยเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีป้าน้องละ ให้ช่างมาเฮ็ดตั้งแต่มื้อใดน้องละ
เพิ่นเฮ็ดได้แม่นสามทิศแล้วบ่คือว่าสองทิศนี่แหละ
อืม เฮ็ดเถอะน้องได้เพิ่นไปใช้ชาติน้องละ
เพิ่นปวดหัวเลยเพิ่นนอนพักผ่อน
โอ้ อันนี้คือช่างหยุดแล้วบ่น้องละ
โดยเพิ่นตอนแรกเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ด
อืม
สบายดีเลยสาวบัวคำ
โดยสบายดีคือกันเนาะ
โดย โดยมาน้ำกันเนาะแฟนพี่น้อง
ป้า
อืม
ให้ช่างเพิ่นบ่หยุดบ่มื้อนี้
เดดเนาะ
แม่นเพิ่นหยุดตอนแลงนี่แหละตอนเพิ่น
โดย
อืม
มาตอนเช้า
เอาเอ้ยแวะมาก็ได้ได้ขนม <laughs> มาฝากเล็กๆน้อยๆโดย
โดยขอบใจเด้อ
สบายดีน้องละ
สบายดี
สบายดี
ลูกสาวบ่
โดย
น้อง
น้อง
โอ้น้องเจ้าโอ้หาได้บ่เคยมาเนาะ
ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดแต่ตอนเช้าบ่
แม่นเพิ่นนี่กะ เพิ่นโบกกะทางนั้นเพิ่นนะโบกแต่ทางทางนี้
อื ม
เพราะว่าแถวในแล้ว
แต่รอบแรงทั้งช่างเพิ่นเมื่อบ่
แม่นเพิ่นตอนแรกเพิ่นบ่ได้มา
โอ
อืม้ แบบช่างเมื่อกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ได้มาเลย
โดย
ตอนเช้ามาใหม่บ่
แม่น
อืมเฮ็ดจักห้องนะน้องละ
เฮ็ดสอง
ไปไปเบิ่ง
เพิ่นไปส้มเพื่อนเพิ่น
พุ่นเนาะ
มันแดด
ก็ถือว่าอีกบ่นานเนาะน้องละเนาะ
โดย
ก็คือสิแล้วว้าว ยังซื้อน้ำบ่เจ้าซื้อน้ำบ่น้องละ
บ่สูบแม่
อืมหยุ่มเอา มาใส่นี่เนาะให้ช่างเพิ่น
น้ำยังสาวบัวเพิ่น น้ำยัง
น้ำ
โอ
นี่เฮานี่แหละ
้เอ้า ใส่ผ้ายางกันอยู่เนาะ
น้อง แม่นแม่น
บ่ไหวเนาะ
ทางน้องบ่มีทางป้าคักแล้วนี่
อืมน้องบ่มีทาง
เอาหนุ่มนี่
สองของนอนเนาะ
อันนี้ยังอยู่
อันนั้นก็ทางเฮ็ดเฮือนครัวบ่ต่อไป
โดย
อืม สบายดีน้องละ
อืม สบายดี
โดย
อืมน้องสาวเพิ่นบ่นี่กะ
ห้องภายใดเด้นี่ โอ้ห้องเจ้า
อืมของเพิ่น
คุณน้องละสบายดีน้องละทุดู ทุ
อืมทุเพิ่นเนาะ
อืมเพิ่น มักขนม
เออเลยอ่ะ
ไผสะนะ
ลูกสร้าง
ลูกช้าง
สบายดีล่ะ
สบายดีน้องละ
เพิ่นบ่ฮู้หยัง เป็นครับ
โอ้บ่เป็น
เราบ่เป็น
โอ้บ่เป็นยกมือเบิ่งดู
ฮะ
โอ้โอ
เพิ่นบ่เคย้นะ
เจ้าบ่ได้โรงเรียนบ่เสียน้องละ หืม นายครูบ่ได้บอกบ่
เพิ่นอายเพิ่นอาย
เพิ่นบ่ได้ไป
เพิ่นอาย
สาวบัว
โรงเรียน
อืมทางน้องบ่ได้ลง
อืม
โดยเพิ่นบ่ได้ไป อันนี้
อืม
ก็คือว่าเสาเพิ่นก็ไปอยู่เถียงนาเขาเพิ่นก็
โอ
โอ้
โดย
โดย
ว่าง่ายว่าง่ายกับเพิ่นคือคนเร่ร่อนหั้นนะ
อืม
เพิ่นก็บ่มีบ้านบ่มีช่องหั้นนะมีบ่มีดินบ่มีเรือนหั้นนะก็เลยมาขออยู่ในนั้น
พ่อแม่เพิ่นน่ะเนาะ
โดย
โดยโดย
อืมอันนี้อันนี้ห้องเจ้าว่าน้องกระแต
โดย
น้องกระแต
ป้าน้องกระแต
มีจะบ่
อ่านี่เนาะใส่แบบบ่ตรงบ่น้องหลานี่
สบายดีค่ะสบายดีทักทายสาวสาวมาทางอืมสบาย
ฮะ แบบใส่คือบ่ตรงอันนี้
จ้าเสเพราะว่ามันบ่ฮู้นะจักเพิ่นใส่แนว
อืม เอ้า
อืม
ใด
คือไปในนั่น
ขนาดทางนี้ยังบ่เชิง
เนาะ บ่เชิงบ่
บ่กะเฮ็ดสไตล์นี่เด้
โอ้
สับตูดแบบกันโดย
แบบไผแบบมัน ไปไปเบิ่ง
อืมกะห้องนี่เนาะจังว่า
อันนี้ห้องเจ้าบ่
โดย
อืม
ขออนุญาตถามเด้อผัวเจ้าไปไสซะ
เพิ่นบ่สำบายนอนเตียง
อยู่ไสซะ
อยู่ตู้พู้น
โอ้ตูบเจ้าบ่
นอนพักผ่อน
โดยขนาดน้องยังปวดหัวเลย
อืม เจ้าก็เฮ็ดเวียกนำช่างบ่
เนาะอากาศเปลี่ยนเนาะ
บ่บ่ได้เฮ็ดมีแต่ให้เพิ่นเฮ็ดเอง
อืม
โอ
เจ้าก็ช่อยอยู่เนาะช่อยหยุ่ม
้
ซอยอยู่ซอยอยู่น้ำ
น้ำบ่ เอ้าเป็นหยังไห้แท้นะ
โอ้ เป็นยังไงเออหายยังน่ะลูก
ไห้หยังอันนี้ บ่เอื้อยญาติขนมบ่เอออยากกินนม
เพิ่นอยากกินนม
กินนม
โดย
อืม
กินนมยัง
นมกางัวแดงแล้ว
โอ
เออ้ บ่ได้กินนมจ้าบ่
บ่บ่แม่นน้องน้องแม่นี่น่ะ
เอาน้องเจ้าบ่มีลูกบ่โอ
อันนี้เนาะบ่แม่นลูก
น้องผู้หลา
้เพิ่นยังบ่มี
เจ้านี่มีแต่ว่า
มีแต่ผัวมันมีลูกโอ
แม่นอันนี้ก็คือ้น้องเนาะเพราะว่าแม่ทั้งแม่น้องกระแตนี่สิได้เสียเด้มีลูกน้อย
โดย น้องไม่แก้นะ
โอ้แม่เพิ่นน่ะ
แม่นทั้งน้องก็เลยเลี้ยงทั้งพ่อก็ไปเฮ็ดเวียก
โอ้ โอ้ซั่นบ่ก็เดี๋ยวว่าลูกเพิ่นน่ะมีผัวอยู่เนาะถามว่าผัวมีว่าผัวบ่สบายบัดมานี่เห็นให้ว่าลูกเนาะ
แม่นแม่น อืม แม่น บ่แม่นลูกเนาะ
ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นบ่ได้กินนมเพิ่นอารมณ์บ่ดี
อ้า อืมฉันบ่
โอ้โดยโดย
อันนี้คือสิเฮ็ดเฮือนครัว
อืมแม่ แม่เพิ่นเสียแต่โดนแล้วบ่
เดือนเจ็ดปีกายนี่
โอ้แสดงว่านางน้อยนี่ยังบ่ได้ใหญ่เนาะตอนเพิ่นเสีย
ปีปลาย
โอ้
ปีหกเดือนก็ได้ฮอดยันปีสี่เดือนครับ
โอ้
โอ้
ตอนนี้คือ
เจ้ามีพี่น้องจักคน
หาคนรวมเบิด
โอ้แม่ยิงเบิด
อืม
มีหญิงมีหญิงสี่
มีพี่ชายผู้หนึ่งโอ
ชายหนึ่ง
ให้
้
ชาย
เจ้ายาไปตัดอ้อยแล้วบ่
อ้อยมันเริ่มเบิดแหละ
อื
เริ่มเบิดแล้วเนาะ
ม
โดย
โดย
ไปกันแนวนี้เลยสอบผู้น้อยนี่แหละมีก็ให้ให้อ้ายเพิ่นแหละไป
โดยทั้งน้องไดเพิ่นเด้จ้ะ
ไอ้ไล่แล้วก็ไปเพื่อก็ไปกองอ้อยไปกลมัน
อืม
เออ
มันเจ้านี่ถือว่ายังบ่ใหญ่นะเนาะน้องหล่าเนาะ
โดยถามเพิ่นละคักและเพิ่นว่าแม่นอันนั้นเพิ่นว่าให้ก้นเดือนสิบสองพู้นแหละเพิ่นว่า
อืม อืมเดือนสิบสอง
มันมันปลูกแต่ มากระปลูกนี่บ่
ปลูกปีนี้แหละน้องก็เลยว่าว่าจะก้นเดือนเดือน
เพราะว่าอ้อยของเจ้านี่ก็ยังต่ำเลยเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
ยังเป็นหัวบ่เต็มที่
แม่ลูกอ่อนแล้วนะ
ป้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวบัวให้เบิ่ง
แม่
ทางช่างกับมาเฮ็ดแต่ตอนเช้าเนาะถือว่ารอบอ่าแดงทางช่างเพิ่นก็หยุดพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศก็ร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะอบอ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ดีอกดีใจนำน้องพ่อน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮือนน้องไล่เพิ่นนี่ เมื่อก่อนน่ะชาวบัวมาก็ถือว่ายังบ่ได้ก่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอีกอ่าเทื่อนี้ก็ทางช่างเพิ่นก็ถือว่าก่อขึ้นแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่ากั้นเป็นห้องไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าทางน้องกระแตเพิ่นก็นอนอีกห้องนึงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกห้องนี้ก็คือของน้อง อ่า ก็ถือว่าอีกบ่นานเนาะ ก็คือสิ แล้ว อ่าทางน้องเพิ่นน่าจะ เข้ามานอนก่อนช่วงหน้าฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจนำทั้งน้องเพิ่นได้หลายเนาะ ป้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังอีกอ่า เฮือนครัวเนาะ อ่า แต่ว่ายามฝนตกเนาะ ก็ เฮาเข้ามาอยู่ก่อนก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังเหลือทางไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่างเพิ่นก็ยังบ่ได้ฉาบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่านี่ ทางช่างเพิ่นใส่ผิดบ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่บ่ตรงกับอ่าประตูใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ถือว่าฉาบแล้วแล้วเนาะยังเหลือแต่ทาง อ่า ทางหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ หน้าบ้าน ก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นได้หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ มือไล่แฉตั้งช่างเพิ่นสิมาใส่บานประตูน้องละ
จักเอื้อยบ่ฮู้นำเพิ่น
ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
อืม
คือว่าค่าบานประตูคือว่าไล่ต่างหากอีกว่าใส่บาน
ไล่ต่างหากอีก
โดย
อืมช่างเพิ่นมาเฮ็ดจักคนนี่น้องละ
ห้าคนเทิงน้องอ้อม
อืมโดยโดย หาคนบ่
โดย
ทั้งน้องอ้อมเพิ่นก็เฮ็ดบ่น้องละ
เพิ่นก็หิ้วปูน
ซอยแม่บ่
โดย
อืม
น้องอ้อมเพิ่นก็ให้เป็นวันให้นะ
คือว่า ให้เป็นวัน
แม่นวันมื้อหนึ่งห้าสิบบ่
บัดแม่ของน้องอ้อมได้ซะ
อิหยัง แม่ของน้องอ้อมก็ ก็แบ่งครึ่งกันอะไรกับค่าสร้างหั้นนะ
โอ้แบบว่าแบบทั้งแม่น้องอ้อมนี่สิรับเหมากับช่างเลยเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าน้องอ้อมที่แม่นว่าเพิ่นสิเมาเพิ่นก็บ่ไหวหั้นนะ
โดย
อิหยัง
แม่น้องอ้อมนี่ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่น้องละ
แม่น้องอ้อมบ่
แม่น
เพิ่นสาเพิ่นก็เป็นเฮ็ดก็เป็น
โอ้เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นจบมาแต่ไทยพู้น
ฉันบ่
โดย
ถือว่า เก่งแน่เนาะ
โอเคให้น้องเนี่ย
ให้บานประตูเจ้าก็ เอาไว้แบบนั้นเนาะบ่น้องหลาน
กลางคืนแล้วก็ปกไว้
อืมย่านกระเจ้าได้มาหลักนี่
ตอนเย็นแล้วก็ สร้างเพิ่นมือออกนะ
นี่บ่
โดย
โดยโดย
มาจากคนมื้อนี้ เห็นรถง่ายแท้มา
มา <laughs> สองสามคนนี่แหละ ได้ยังกินแดงแค่มื้อนี้น้องละ
บ่มี
บ่มี
โดยมาบ่ได้ไปหาหยังได้เพราะว่าค่าผู้น้อย
อืม บ่ให้ทั้งผู้นี้ได้จะเอาบ่ได้บ่ซะ
เอาบ่ได้เพิ่นใหญ่รู้จักความเลย
อืม
เอ้า
หาหนอเด้บ่ชุมเจ้าบ่ได้ไปหาหนอบ่
ไป ได้หลายเติบมีกันแหนงแหนงน้อยจังไข่นะ
อืม โอ้หาแหนงหน่อไม้พุ่นหน้าตาเจ้านะ ไปดินหยังอันนี้คือมีแต่ขี้ดินแท้นะงมหอยไล่อยู่บ่
ไปงมหอย บ่ได้
เพิ่นก็ยังกินขนมอยู่
อืม ปากเจอเบิดนี่เนาะ ฮ้อนเนาะ
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่
นิดหน่อยก็เลยแบบหมุนมัดเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยว ดีอกดีใจน้ำเจ้าเด้อ
โดย
โดยมื้อนี้ก็ทั้งเอื้อยก็ แบะมาดีอกดีใจน้ำ
แม่นเฮือนเพิ่นใกล้สิแล้วเนาะ
โดย
แม่นมาแต่ก่อนก็ถือว่า
เห็นแต่ในคลิป สาวบัวก็ยังบ่ได้ก่อแม่น
ยังบ่ได้ก่อเลย ก็มาอีกอ่าเทื่อนี้เนาะทางช่างเพิ่นก็ก่อ
ช่วงน่ะ มายังพากันนั่งลิ้นอยู่นี่เนาะ
<laughs> แม่นดีอกดีใจนำ
อืมตอนนี้ก่อแล้วเนาะก็ดีใจน้ำน้องอ้อมอ้อมน้องอ้อมแหละ
แม่น น้องกระแต
น้องกะเต
โดย
เฮือนเพิ่นใกล้ๆกันเนาะก็เลยเว้าแต่น้องอ้อม่แท้จริงมากก็บ่เห็นน้องอ้อมซ้ำ
แม น อ่าตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงเลยเนาะก็สิได้ทางเอื้อยก็
โอ้แม่นแม่น โอ้ลมน้ำน้องเพิ่นก็พอสมควรแล้วสาวบัวเอ้ย
อ่าทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนเด้อน้องหละเด้อ
โดย แม่นเอ้ยเมื่อกับน้องหล่า
โดย
โดย
เด้อค่ำแล้วเด้อ
สบายดีน้องละ
มื้อหน้ามาใหม่เนาะโดยสบายด
สบาย
โดยสบายดีเนาะ
ี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็แวะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องกระแตพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าสาวบัวบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้มาอีกอ่าเทื่อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งเฮือนของน้องก็ถือว่า อ่ะใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสิได้อ่า ขึ้นเฮือนใหม่ อ่าก่อนอ่าช่วงพ้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำน้องได้หลายพ่อแม่พี่น้อง ก็ ทางน้องก็ ถือว่ายังบ่ได้เฮ็ดเฮือนครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ถือว่าสิเฮ็ดอ่าหลังใหญ่ให้แล้วก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอีกอ่าเทื่อนี้ก็แปลกหูแปลกตาแน่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาช่วงนั้นก็ถือว่าช่างเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ได้ก่อขึ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นได้หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะชาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะ ก็ฝากติดตามชาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอให้มีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี